กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ ใครอยากได้แนวทางธูปนะคะเดี๋ยวน้องสาวโซ่ให้ดูนะคะใครอยู่ในบ้านนะคะได้เฮนะคะสำหรับแนวทางธูปนะคะไม่ได้พูดเล่นนะคะน้องสาวโซ่พูดจริงๆนะคะ จริงๆเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเนี่ยอยู่ในบ้านนะคะวันที่หนึ่งนะคะนี่น้องสาวโซ่ลงให้นะ เข้าสามสองโพดโพวงโมบุกแตงนะคะ ถ้าใครอยากได้แนวทางนะคะแนวทางทูบนะคะไปเอาในบ้านได้นะคะ มาตลอดและมาบ่อยด้วยนะคะถึงแม้บางวันก็ไม่มาแต่ช่วงนี้ สามสี่ วันติดแล้วนะคะเข้ามา เนาะ ก็มีบ้างเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะส่วนมากก็จะเข้าบ่อยกว่าหลุดนะพี่ๆจ๋า นะสำหรับชุดเด่นนะคะก็จะเป็น หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ ห้าแปดแปดห้า สี่เก้าเก้าสี่ สามสองสองสาม หนึ่งสามสามหนึ่งเดี๋ยวน้องสาวโซ่แถมหนึ่งศูนย์นะคะชอบส่วนตัวนะคะจะไปเขียนให้ก็เกินแล้วนะคะ อันนี้ก็อย่าลืมกลับสี่หกนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า